สวัสดีครับคุณผู้ชมนั่นครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอล เซเว่นเอ็ม ครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันพุธที่ สามสิบ ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับนี่จะมีอยู่ สี่ คู่ หนึ่ง มุมนะครับเป็นคาราบาวครับทั้งหมดเลยครับคู่แรกครับไบรตันโฮฟอัลเบียนพบกับลิเวอร์พูลครับนวาตีสองครึ่งครับคู่ต่อมานะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับพบกับเชลซีครับนวาตีสองสี่ห้าทีครับคู่มาครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเลสเตอร์ซิตี้ครับนวาตีสองสิบห้าทีเช่นเดียวกันเลยครับสุดท้ายนะครับเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนวาตีสามสิบห้าทีครับโอเคครับ ขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง ball เซเว่น เอ็ม ครับ สามารถดูวิเคราะห์ดูดวง ดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับ หากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล เซเว่น เอ็ม ด้วยนะครับผม ไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผม ส่วนคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอล อี เอฟ แอล ครับระหว่างไบรตันโฮฟอัลเบียนพบกับลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลแชมป์เก่าพ่วงดีกรีเจ้าของ trophy ลีกคัพสูงสุด สิบ สมัยครับมีคิวไปเยือนกับไบรตันก่อนเจอกันผลสลับเย้าเยือนในเกมลีกล่าสุดสัปดาห์นี้ครับผลงานเจอกันนะครับเกมล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะไปสองต่อหนึ่งครับในการเจอมาไบรตันโฮฟอัลเบียนชนะสามเกมสูสี่เกมแพ้สามเกมสูสีกันเลยทีเดียวครับเกมในบ้านใครบ้านมันครับซาที่ทางฝั่งไบรตันโฮฟอัลเบียนครับฟาเบียนเทเซเลอร์ครับโค้ชหนุ่มชาวเยอรมันวัยสามสิบเอ็ดปีครับจงหมดสิทธิ์ใช้งานจอร์จินโยรูเทติดคัพไทยลงเล่นในรอบก่อนๆในลีกกับรีดครับตลอดจนชูอัลเปโดครับดาวยิงบราซิเลียนยังเดี้ยงอีกทั้งแรนนี่เวลแบ็กหัวหอกมหาเทพที่เพิ่งพักฟื้นความฟิตกลับมาครับจึงน่าจะใช้เอแวนเฟอร์กูสันและตะข่ายร่วมกับฮูริโอเอนเจโซครับพร้อมด้วยไซมอนอาดิงกราครับแล้วก็คารูมิโตมะลุยลิมเซนนอกจากนั้นยังขาดตัวเจ็บอีกหลายรายครับคาดว่าจะมาบวกสี่ต่อสี่ต่อสองครับโดยมีกองหน้าคู่อย่างฮูริโอเอนเจโซเอแวนเฟอร์กูสันช่วยกันยิงประตูเกมในวันนี้ครับที่ฝั่งลิเวอร์พูลครับอาร์เนสล็อตครับได้ข่าวดีเล็กน้อยครับเมื่อคาเนอร์เลลี่ครับแบ็คขวาฟิตซ้อมเต็มรูปแบบเลยครับน่าจะออกได้สตาร์ทแทนที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับสตาร์ทลูกหม้ออีกรายครับแต่สำหรับตัวเจ็บรายอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นอาริซงเบเกอร์ฮาวิเอเรียสนิโกโชตารวมไปถึงแข้งใหม่อย่างเฟเดริโกเคียซายังวืดเหมือนเดิมครับด้านการจัดรับเข้าว่าจะ rotation ในระบบ สี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับโดยมีสามประสานเกมรุกอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์โดมินิกโซโบไดโคดี้กัตโปช่วยกันสร้างสรรค์เกมหน้าเป้าใช้งานของดาวิดนูเชสพักบอลและยิงประตูต่อไปครับฟอร์ซูนนะครับไบรตันโฮอัลเบียนเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอวูลแฮมตันสองประตูสองครับฟอร์ซูนไม่แพ้ใครมาสามเกมเดียวกันโดยชนะสองเกมฟอร์มดีเลยครับช่วงนี้ลิเวอร์พูลเกมล่าสุดไปเยือนอาร์เซนอลเสมอไปสองประตูสองครับไม่แพ้ใครมาเก้าเกมเดียวกันโดยชนะแปดเกมเลยทีเดียวครับฟอร์มร้อนแรงมากในน้องเกมนี้ครับไบรตันโฮอัลเบียนเล่นในบ้านบอลถ้วยเปิดเกมแรกแน่นอนครับเจอกันมาเก่งในบ้านใครบ้านมันเดินหน้าเกมรุกใส่เต็มที่ทีมเยือนลิเวอร์พูลคงประคองเกมรอสวนกลับครับทีมเยือนรอสวนกลับได้อันตรายสุดๆครับเกมนี้ครับว่าเจ้าบ้านเนี่ยเจ็บเยอะเกินสำรองไม่ดีเท่าตัวจริงครับครับว่าลิเวอร์พูลน่าจะเบียดชนะได้ครับสกอร์ครับลิเวอร์พูลชนะสองประตูต่อหนึ่งครับฟันธงครับลิเวอร์พูลชนะครับคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอล อี เอฟ แอล ครับเช่นเดียวกันครับระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับเชลซีครับเชลซีรองแชมป์เมื่อฤดูกาลก่อนเจอกับนิวคาสเซิลต่อเนื่องอีกนัดถัดจากเมื่อวันอาทิตย์คว้าชัยได้สองประตูต่อหนึ่งครับแต่คราวนี้ย้ายวิกมาดวลกันในถิ่นสาริกาดงบ้างครับเพราะฉะนั้นเจอกันนะครับเกมล่าสุดนะครับเชลซีเปิดบ้านชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับในการจะมาอยู่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแพ้สองเกมติดต่อกันนะครับภาพรวมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยชนะสองเกมส่วนสามเกมแพ้ห้าเกมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นรองพอสมควรเลยครับและที่ทางฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับเอ็ดดี้ฮาวต้องประเมินความฟิตอาการของ แอนโทนีกอร์ดอนครับตัวรุกคนสำคัญที่เจ็บโคนขาหนีบระหว่างซ้อมก่อนเกมลีกเยือนถิ่นสิงห์บลูครับต่อเมื่อมีเกมสำคัญกับอาร์เซนอลรออยู่วันเสาร์อาจจะไม่เสี่ยงเร่งรีบที่วืดแน่ๆคือคาราวิลสันครับกองหน้าอีกรายตลอดจนอีกสามแนวรับจากจามันราเชลคีแลนทิเปียสเวนบอตแมนครับส่วนอเล็กซานเดอร์อิชาครับต้องเพิ่งหายเจ็บจากนิ้วเท้าคงให้ตัวของวิลเลียมโอโชราออกสตาร์ทแดนหน้าพร้อมกับเจคอบเมอร์ฟี่ฮาเวนบรานสนับสนุนด้านข้างครับคาดว่าเกมนี้มาในระบบ สี่ต่อสามสาม โดยมีสามสารเกมรุกอย่างเจคอบเมอร์ฟี่วิลเลียมโอโชราฮาวิบราวน์ครับช่วยกันยิงประตูเกมนี้ครับและที่ทางฝั่งเชลซีครับเอนโซมาเรสกาครับไม่มีปัญหาบาดเจ็บเพิ่มเติมในเกมก่อนเปิดรังเชือดทัพสาริกาดงตอนนี้มีแค่เบนซิลเวลแบ็กซ้ายที่สำรองพักยังไม่ฟิตครับแต่ดูทรงจงจะหมุนเวียนแทบยกทีมในรายการคอนเฟอเรนซ์ลีกโดยเฉพาะเจดอนชานโชครับได้ออกสตาร์ทแน่ๆครับเพราะจะได้ติดเงื่อนไขยืมตัวจากบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกเยือนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันอาทิตย์ก่อนนี้นอกนั้นจะมีชัวเฟลิกมิไคโรมูริชคริสโตเฟอร์กรูคูคาดว่าจะหมบสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับโดยมีหน้าเป้าอย่างชาวเฟลิกและลาสกอร์เกมในวันนี้ครับเพราะส่วนนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยเกมล่าสุดไปเยือนเชลซีแพ้หนึ่งประตูสองครับฟอร์สุดแพ้สองเกมต่อกันฟอร์มไม่ดีเลยครับช่วงนี้เกมในบ้านเนี่ยแข็งแกร่งครับก็เพิ่งจะแพ้กับไบรตันอัลเบียนมาครับเชลซีเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งครับฟอร์สุดชนะสองเกมต่อกันสิบเกมล่าสุดชนะถึงเจ็ดเกมฟอร์มกำลังดีเลยทีเดียวครับในเกมวันนี้ครับเพิ่งเจอกันสามวันสลับเล่นในบ้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเกมนี้เกมในบ้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดขอล้างตาเปิดกูเกมรุกแรกเต็มที่แน่นอนครับทีมเยือนเชลซีไม่ประมาทครับประคองเกมรอสวนกลับเกมนี้ครับว่ารอราคาเสมอยังไงวางเชลซีถึงแม้ rotation แต่ฟอร์มดีเกือบทุกตำแหน่งครับส่วนที่ครับเชลซีชนะสองประตูต่อหนึ่งครับฟันธงครับวางเชลซีครับสักครู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอล อี เอฟ แอล ครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเลสเตอร์ซิตี้ครับแมนยูนับหนึ่งใหม่ภายใต้โค้ชรักษาการลงเล่นแทนในรายการบอลถ้วยในบ้านพบกับเลสเตอร์ก่อนเจอกันอีกทีในช่วงอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าครับผลงานการเจอกันนัดเกมล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มไปสามต่อศูนย์ครับในการเจอมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะสองเกมติดต่อกันเจอกันมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหนือกว่าพอสมควรเลยครับซาที่ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับลุคฟันนิวสเตรอยครับตำนานดาวยิงดัชได้รับตำแหน่งรักษาอาการคุมทีมแทนเอริกเทนฮากระหว่างรอทาบทามรูเบนอโมริมครับเป็นนายทวารมือใหม่นายทวารใหม่ถาวรครับส่วนขุมกำลังตอนนี้หมดสิทธิ์ใช้งานอันโตนิโอปิกเดอะมุนครับเจ็บข้อเท้าระหว่างเกมยูโรปาลีกเยือนกับเฟเนบาเช่เมื่อสัปดาห์ก่อนตลอดจนเฮร์รี่แม็กไกวเรนี่โยโรรุกไทมาโรมาเลเซียเมสันเมาส์คอบบี้เมนูเจ็บอยู่ครับไหนจะนูแชร์มาราซวีฟูลแบ็กสารพัดประโยชน์เจ็บเข่าจากเกมที่พ่ายเวสต์แฮมสดๆร้อนๆเลยครับอย่างไรก็ดีครับนั่นการจะทับคงเน้นระดับหนึ่งครับโดยอันเดรสโอฮานาน่าได้เฝ้าเสาต่อแนวรับจะใช้วิกตอร์ลินเดเลฟเซนเตอร์แบ็กเพื่อให้ริชาร์โดมาติเนสออกไปดูแลฝั่งซ้ายครับขณะที่มานูเอลอูกาเต้ครับกับโชชัวเชิร์กซีสองแข้งใหม่รวมไปถึงอามาดเดียโรเนี่ยได้น่าจะได้ออกสตาร์ทบ้างครับเข้าจำระบบสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับโดยมีกองหน้าตัวเป้าอย่างโจชัวเชิร์กซีและสกอร์ต่อไปครับสวัสดีทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ครับสตีฟคูเปอร์ครับยังไร้ตัวของแพทสันดาก้าครับกองหน้าทีมชาติแชมป์แซมเบียตลอดจนสองตัวรับอย่างยานิกเวเซอร์การ์ดและก็ฮัมซาซาอุดีครับเจ็บยาวขณะที่การจัดทัพคาดว่าจะหมุนเวียนพอสมควรครับเพื่อเก็บตัวหลักไว้ทำอันดับในลีกโดยเฉพาะเจมี่วาร์ดี้หัวเก๋ากัปตันทีมบนวัยปาเข้าไปสามสิบเจ็ดปีไม่พร้อมกำศึกต่อเนื่องครับเปิดโอกาสให้ออกซอนเอดูอาร์ครับดาวยิงเฟรนช์ยืมตัวจากคริสตัลพาเลซได้ออกสตาร์ทร่วมกับเครซี่แมกเทียบิโรเนลคานุสบ๊อบบี้เดคอโดวาริสครับผมตลอดจนคู่กลางสำรองอย่างบูบาการี ซูมาเร่ โอลิเวอร์ สคริปแผงหลังจะมีตัวของคอนเนอร์ โรดี้ ลุคโทมัส นายด่าน แดนนี่ วอตลงตัวจริงบ้างครับ เข้าว่าจะมาบวกสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับ โดยมีกองหน้าตัวเป้าอย่างออดี้ เอดูอาร์ครับฟอร์สุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเกมล่าสุดไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดแพ้หนึ่งประตูสองครับฟอร์มล่าสุดแปดเกมล่าสุดชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับสโมเกมแพ้สองเกมห่วยสุดเลยครับเกมรับบาดเจ็บหมดเกมรุกก็ฝืดครับเลสเตอร์ซิตี้เกมล่าสุดแพ้คาบ้านต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปหนึ่งประตูสามครับเกมล่าสุดเนี่ยหกเกมล่าสุดชนะสองเกมเสมอสองเกมแพ้สองเกมฟอร์มยังคงตัวครับแนวโน้มเกมนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมนี้ rotation เกมรับพิการเกมนี้เน้นประคองเกมไปก่อนทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้เน้นเกมลีกหลักเพื่ออยู่รอดเกมนี้ส่งสำรองเยอะครับคงเน้นเกมรับเราสวนกลับเกมนี้เขาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะกลับมาชนะได้ครับเพราะทีมเยือนเน้นบอลลีกสำรองคุณภาพทีมไม่ค่อยจะดีครับสกอร์ด้านครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะสองต่อศูนย์ครับฟันธงครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะครับส่วนคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอล อี เอฟ แอล ครับระหว่างท็อตแนมสเปอร์พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผลงานการเจอกันนะครับคู่ใหญ่ที่เจอกันเร็วเกินไประหว่างสเปอร์เปิดบ้านพบกับแมนซิตี้เนี่ยยังถือเป็น rematch นัดชิงเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีกต่างหากครับผลงานเจอกันครับเกมล่าสุดนะครับท็อตแนมสเปอร์เปิดบ้านแพ้ไปศูนย์ต่อสองครับในการเจอกันมาท็อตแนมสเปอร์แพ้สองเกมติดต่อกันภาพรวมท็อตแนมสเปอร์ชนะสี่เกมเสมอหนึ่งเกมแพ้ห้าเกมพอยังพอสูสีกันอยู่ครับที่ทางฝั่งท็อตแนมสเปอร์ครับเอชปอตเตโกคูครับยืนหนึ่งยังไม่เร่งรีบกัปตันทีมชองฮงมินคืนสนามด้วยปัญหาบาดเจ็บที่ต้นขาเรื้อรังครับตั้งแต่ก่อนเบรกทีมชาติขณะที่เจสเปชครับฟูลแบ็กฮีโร่ประตูชัยรอบก่อนโคเวนทรีครับยังเดี้ยงอยู่อีกรายครับแม้เพิ่งจะแพ้คริสตัลพาเลซมาน่าผิดหวังครับแต่ด้วยเหตุที่กรำศึกรอบด้านหลายรายการจึงจำเป็นต้อง rotation มาระบบสี่ต่อสาม สามโดยมีสามสารเกมรุกอย่างเบรนแนนจอร์สันริชาร์ดวิออนทิโมแวนเนอร์ครับช่วยกันไล่ล่าสกอร์เกมตรงนี้ครับซาดีนฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป๊ปโกเดียราครับประกาศจุดยืนชัดเจนจะ rotation คุมกำลังลงสนามในรายการนี้โดยเฉพาะเมื่อเป็นแมตช์แรกในซีรีส์เยือนสี่นัดรวดครับชนะแต่ที่ชวดแน่ๆเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มบาดเจ็บเควินเดอบรอยไคลวอลเกอร์ออสการ์บ๊อบรวมไปถึงโรดี้ครับยอดแข้งบัลลงดอร์ปีล่าสุดที่ปิดเทอมไปก่อนเพื่อนครับด้านกระจายครับว่าจะเปิดโอกาสให้ดาวรุ่งอย่างเคเดนแบรนเวดกองหลังวัยสิบหกปีมาในระบบสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับโดยมีเอลไคกุนโดกันยืนตำแหน่ง false nine ฟอร์มล่าสุดนะครับตอนนี้สเปอร์เกมล่าสุดไปเยือนคริสตัลพาเลซแพ้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับฟอร์มสุดเพิ่งแพ้ก่อนหน้านี้ในสองเกมฟอร์มก็ยังถือว่าโดยรวมก็ถือว่าดีอยู่ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะหนึ่งประตูศูนย์ครับฟอร์มสุดชนะห้าเกมเดียวกันในทุกรายการครับฟอร์มฟอร์มร้อนแรงสุดๆเลยครับนอกจากนี้ครับตอนนี้สเปอร์เน้นบอลลีกก่อนครับเกมนี้คงสำรองและดาวรุ่งทีมเต็มครับคงเกมแรกวัดกันไปเลยครับทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้กับส่งสำรองและดาวรุ่งเต็มที่คงมาเปิดเกมแรกเช่นกันครับเกมนี้ครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าชนะไปได้ครับสำรองคุณภาพดีกว่าเจ้าบ้านเยอะครับสกอร์ได้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะสองต่อศูนย์ครับฟันธงครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะครับโอเคสการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากเพียงเท่านี้ครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจพวกผมในการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม